คราวนี้ ทำไมถึงมากล่าวถึงแต่ขลุบย่ำฟางนะแต่ขลุบย่ำนาไม่มีความหมายแล้วใช่ไหม เอาคราวนี้ครับ ในกรณีที่เรามีขลุบย่ำฟางใช้อยู่แล้วเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะใช้ขลุบย่ำนาอีกต่อไปเพราะขลุบย่ำฟาง ที่ผมได้กล่าวถึงให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่ามันมีคุณสมบัติ ตั้งย่ำฟางย่ำเข้าดีดย่ำนา ใช้ได้ครบจบในชุดเดียวนะในกรณีขลุบย่ำฟางนะ ซึ่งผมใช้ตัวเนี้ยมาตลอดถ้าท่านเห็นในคลิปใน YouTube อ่ะ เราจะเห็นว่าคือตัวเนี้ย ผมใช้ตัวเนี้ยย่ำนะนาของผมอ่ะนะผมจะใช้ย่ำอยู่ตลอดเวลาแล้วพอมาชุดนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วนะเพราะผมมีตัวโน้นใช้แล้วนะ ตัวโน้นใช้แล้วคือขลุบย่ำฟางผมมี ใช้แล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้มันไม่ได้ใช้อะไรเลยนะเราจะเห็นว่าผมจอดนานใช่ไหมครับเนี่ยนะด้วยการที่มันไม่ค่อยได้ใช้อ่ะนะมันจอดนานพอจอดนานนี่ขนาดที่ผม เอาไปจอดบนไอ้เทิร์นเห็นไหมเอากันเพื่อไม่ให้มันโดนดินนะมันก็ยังอดไม่ได้นะที่มันจะเป็นสนิมบ้างคราวนี้ต่อไป ผมก็จะเปลี่ยนแปลงใหม่นะ เมื่อ เราไม่ใช้ขลุบย่ำนา ผมจะโมดิฟายใหม่ เป็น จากขลุบย่ำนา มาเป็นขลุบย่ำฟางอ้าวเอาคราวนี้ ตอนนี้ขลุบย่ำฟาง ยาว2เมตรกว้างดีกว่ากว้างนะผมใช้คำว่ากว้างเนี่ยกว้าง2เมตรนะเราจะเห็นไหมขลุบย่ำนะเพราะฉะนั้น เราต่อเดี๋ยวผมจะโมดิฟายใหม่คือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่นะเดี๋ยวมาดูอีกทีนะว่าหลังจากผมที่ได้ผมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย แล้วผมจะมาจอดอยู่ตรงเนี้ย นะ ขณะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมจะไม่ถ่ายทำให้ดูหรอกนะแต่ให้จำภาพตรงนี้ไว้นะครับ พอเสร็จแล้วผมจะมาจอดไว้ตรงเนี้ยกับไอ้ขลุบย่ำฟางฟันหลอ 1.50 เมตรของผมที่ ผมใช้ประจำตัวเนี้ยนะไว้แล้วไอ้ตัวเนี้ยจากขลุบย่ำนาผมจะโมดิฟายหรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เป็นขลุบย่ำฟางนะฟันหลอนะ กว้าง2เมตรนะครับนะกว้าง2เมตรเฉพาะลูกย่ำนี่กว้าง2เมตรใหม่นะแล้วเราก็มาดูกันว่า ไอ้ขลุบย่ำนา ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาเป็นขลุบย่ำฟางมันจะสวยหรูขนาดไหนครับผม ครับเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ในการ modify จากขลุบย่ำนาฟาหรอมาเป็นขลุบย่ำฟางฟาหรอนะฮะเป็นไงครับ จำเขาโครงเดิมได้ไหมครับนะนี่คือ การ modify ด้วยตัวเราเองนะ เราทำของเราเองนะ วิธีการเชื่อมใบวิธีอะไรเนี่ยผมได้ มีให้ชมในคลิปก่อนๆนี้แหละไปค้นดูนะท่านสามารถทำได้ทำตามนั้นเลยนะ จะเป็น ทำให้จมน้ำนะ ที่ผ่านมาผมก็แสดงให้ท่านชมแล้วว่าทำให้จมน้ำด้วยวิธีไหนนะถ้าในกรณีเนี้ยวิธีเนี้ย สะดวกที่สุดนะ ก็ทำให้ สำเร็จออกมานะ พร้อมใช้งานแล้วครับเนี่ยนะพร้อมทั้งหยดทั้งอะไรครบชุดนะเรียบร้อยนะเป็นสิ่งที่ผมประทับใจมากนะผมไม่เคยคิดว่าจะ modify ออกมา เป็นรูปลักษณ์ที่เป็นมาตรฐานสวยงามขนาดนี้นะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวนะให้ท่านชม ที่ผมเคยนัดกับท่านผู้ชมไว้ว่าผมจะเอาไปตั้งณจุดเดิมอาจจะมาจอดณจุดเดิมนะจุดตอนที่ผมเอาขลุบย่ำนาฟันหลอ ไป อธิบายให้ฟังรีวิวให้ฟังนะ แล้วผมจะเอา เปลี่ยนมาเป็นขลุบย่ำฟางฟันหลอเอาไป จอดไว้จุดเดิมนะเดี๋ยวผมจะ เอาไปอธิบายแนะนำวิธีการใช้ให้ท่านผู้ชมชมอีกครั้งหนึ่งครับผม เอาครับ ผม modify เรียบร้อยแล้วนะเป็นไงครับ ตามสัญญาที่จะเอามาตั้งคู่ไว้กับตัวเดิมของผมนะตัวเดิมของผมตัวนี้นะ หลังจากผม modify จากขลุบย่ำนากลายมาเป็นขลุบย่ำฟางเรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงครับสวยงามขนาดไหนนะฮะ สวยมากเลย สุดยอดของ การ modify กันแล้วกันนะฮะก็ยังประทับใจไม่รู้ลืมนะกับการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เป็น ขลุบย่ำฟางฟันหลอนะครับผม คราวนี้เราจะมาดู ลักษณะที่เด่นนะที่ผมบอกว่าถ้าเป็นขลุบย่ำฟางเนี่ย มันจะมีลักษณะเด่นเหมือนกันก็คือจะต้องมี ใบที่มี ปลายใบแหลมคมนี่คือลักษณะเด่นนะ ปลายใบจะแหลมคมนะแล้วก็มีเหล็กครอบแกนเพลาสำหรับไว้ ลดการพันของฟางนะ แล้วอีกอันหนึ่งที่ ไม่สามารถมองเห็นได้ภายนอกก็คือ ทั้งสองลูกเนี้ยจมน้ำนะโดยเราเพิ่มน้ำหนักเอาลงไปนะและตอนนี้เราได้เพิ่มน้ำหนักไปแล้วนะส่วนที่เรามันเป็นขลุบย่ำนาเนี่ยผมเพิ่มน้ำหนักด้วยของเหลวแต่พอมาเป็นขลุบย่ำฟางเนี่ยผมเพิ่มน้ำหนักด้วยของแข็งคือคอนกรีตนะคอนกรีตนะ ซึ่งวิธีการเพิ่มเนี่ยนะผมได้นำเสนอในคลิปนี้ช่วงต้นๆให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะไปเพิ่มให้กับตัวเองใช้ได้เลยนะใช้วิธีนี้ได้เลยไอ้ขลุบที่เรามีใช้อยู่เนี่ย นะไม่ต้องเอาไปเปลี่ยนใหม่หรอกเอาของท่านนะมาทำให้จมน้ำแล้วลองไปใช้ดูมันจะใช้ที่ มันจะมีคุณภาพหรือประสิทธิภาพที่แตกต่างจากเดิมเป็นอย่างมากก็แล้วกันนะลองเอาไปใช้ดูครับผม คราวนี้ขลุบย่ำฟางฟันหลอตัวเนี้ยฮะมันยาว2 เมตร เดิมทีเป็นตอนขลุบย่ำฟางเนี่ยผมใช้รถผม30แรงลากไหว แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะเพราะว่าลักษณะของใบเนี่ยมันขุดดิน มันจะหนักขึ้นกว่าเดิมนะมันต้องขุดดิน ขึ้นมากลบฟางนี่คือหลักการทำงานนะใบจึงต้องมี ปลายมีแหลมคมนะนี่คือลักษณะเด่นของขลุบ ย่ำฟางนะ อีกอันหนึ่งคือจะต้องมีถังหยดจุลินทรีย์ นี่คือสิ่งหนึ่งที่มันขาดไม่ได้ถ้าย่ำเฉยๆเนี่ยมันจะไม่ได้ผลดีเท่ากับหยดจุลินทรีย์ไปด้วยนะคราวนี้ผมจะขอแนะนำในส่วนของ การใช้นะขลุบย่ำฟางฟันหลอตัวนี้ของผมนะว่าจะใช้อย่างไรบ้างเนี่ย ผมขอแนะนำอย่างนี้ว่าของผมเนี่ยมันใช้ได้ ย่ำฟางย่ำข้าวดีดแล้วก็ย่ำนา3อย่าง ใช้ได้ครบจบในชุดเดียวนะย่ำฟางก็หยด สารจุลินทรีย์ย่ำข้าวดีดก็หยดสารปรับปรุงดินส่วนย่ำนาไม่ต้องหยดอะไรเลยใช้ย่ำไปเลยโดยใช้ตัวเนี้ย ย่ำ หลังจากเราย่ำนา เสร็จแล้วเนี่ย สุดท้ายเราก็ต้อง ลูบเทือกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีอุปกรณ์ลูบเทือกขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่งครับผม ครับวิธี ปรับนะในการใช้ ขลุบย่ำฟางฟันหลอเนี่ยนะมันมีหลัก อยู่ว่าจะต้องให้ลูกหน้าและลูกหลังนี่เสมอกันก็คือ เวลาทำงานเนี่ยเวลาปรับเนี่ยเราต้องปรับให้ลูกหน้าและลูกหลังเนี่ยทำงานพร้อมๆกันไม่ให้ลูกใดลูกหนึ่งแขวนเพราะฉะนั้นการปรับมันจะอยู่ที่แขนกลางนะมันอยู่ที่แขนกลางขณะเวลาเราลงหน้างานเนี่ยทีนี้แขนกลางนะตัวปรับนะสำคัญมากถ้าไม่มีแขนกลางเราจะปรับไม่ได้นะเวลาลงงานอยู่ในหน้างานเนี่ยเราไปปรับอีกทีนะว่ามันทำงานโอเคไหมถ้ามันทำงาน พร้อมกันแล้วเนี่ยลูกหน้ามันจะทำหน้าที่เป็นลูกบุกนะส่วนลูกหลังจะทำหน้าที่เป็นลูกตามนะเพราะฉะนั้น ลูกบุกเนี่ยมันจะทำไปหยาบๆนะส่วนลูกตามจะเป็นลูกเก็บ นะจะเก็บงานที่ลูกมันรอดจากลูกบุกนะคือลูกหน้านี่คือหลักการ คือหรือหลักคิดในการที่เรามาประดิษฐ์ เป็นขลุบย่ำฟางฟันหลอเท่าที่ท่านได้ชมนี่แหละครับนะหลักคิดแบบเนี้ย ทำให้เกิด ขลุบย่ำฟางฟันหลอเกิดขึ้นแล้วใช้ได้มีประสิทธิภาพกว่าขลุบธรรมดาหลายเท่านักครับผม ครับเมื่อเราปรับแขนกลางได้ที่นะครับ ลูกย่ำมันจะทำงานอย่างเงี้ยก็คือลูกหน้าและลูกหลังมันจะทำงานไปมาพร้อมกันนะ โดยหลักการทำงานก็คือลูกหน้า ลูกบุกและลูกหลังคือลูกตามนะครับนี่คือหลักการทำงานของขลุบย่ำฟางฟันหลอครับผม ครับท่านผู้ชมที่เคยใช้ขลุบคู่นะ คือขลุบคู่เนี่ย ปกติแล้วเนี่ย ลูกหน้ากับลูกหลังเนี่ย มันจะมี ฟันเหมือนกันก็คือมีใบเท่ากันอะว่างั้นเถอะนะไม่ว่า ของโรงงานไหนจะทำเท่ากันนะคราวนี้ปัญหา ผมเชื่อได้เลยว่าทุกท่านจะพบปัญหาเวลาเราย่ำนาเนี่ย ขี้เลนมันจะมาอุดลูกหน้ามาก ส่วนลูกหลังๆเนี่ยมันจะเตียนถูกไหมฮะ ด้วยเหตุนี้แหละครับ ผมจึงต้องทำให้เป็นฟันหลอ ถ้าท่านมีขลุบคู่อยู่ขณะนี้ ให้ท่านไปทำฟันหลอซะ นะวิธีทำฟันหลอเนี่ยให้ไปดูคลิป วิธีการเชื่อมใบขลุบย่ำนานะ ผม ได้ แสดง แนะนำไว้ว่าการทำฟันหลอแบบไหนไปดูนะ ว่าจะเอาฟันอันไหนออกบ้างนะ ให้เป็นฟันหลอ และอีกประการหนึ่ง ให้ท่านทำจมน้ำ แล้วท่านลองเอาไปใช้ใหม่ ว่าขลุบคู่ที่ท่านซื้อมาเนี่ย มันถ้าทำตามนี้แล้วอ่ะมันจะได้ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอีกมาเท่าไหร่ เรา ท่านคงเอาไป เปรียบเทียบเอากันแล้วกันนะจากก่อนทำฟันหลอ ก่อนเพิ่มน้ำหนัก แล้ว หลังจากทำเสร็จแล้วท่านเอาไปใช้ใหม่ แล้ว มันจะดีเหมือนกับที่ผมโฆษณาหรือไม่อ่ะลองไปทำดูนะไม่ต้อง ทำไปได้เลยนะ ไอ้วิธีคิดของผมแบบเนี้ย ผม ให้ทุกคนเอาไปทำใช้เองได้เลยครับผม นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมถือว่า เป็นวิทยาทานนะเป็นวิทยาทานคือผมคิด แต่กว่าจะประสบความสำเร็จก็ เป็น10 ปีนะเป็น10 ปี จากเดิมไม่เป็นฟันหลอ นะแล้วพอมาเป็นฟันหลอเนี่ย ทุกปัญหา หายหมดเลยนะหายหมดเลยก็คือใช้ได้ดีมากครับผม คราวนี้มาพูดถึงขลุบย่ำฟางของผมนะ กรณีขลุบย่ำฟางผมเนี่ย มันย่ำฟางย่ำเข้าดีดที่ผมได้อธิบายไปแล้วคราวนี้เวลาย่ำนา เราก็ใช้ตัวนี้ย่ำนา พอย่ำนาเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่ตัวหนึ่ง นะที่จะเอามาใช้ในการ สุดท้ายของการย่ำนานะก็คือ อุปกรณ์ทำนาชุดเหล็กรูปเทือกชุดนี้ครับนะ ชุดนี้ เป็นชุด สุดท้ายที่จะทำให้นาเรียบนะ ก่อนที่เราจะหว่านข้าวหรือจะปักดำใช้ชุดนี้ลูบนะรอบเดียวเรียบกริบครับวิธีใช้ทำอย่างไรก็มีหูห่วง มีเขาเรียกอะไรมีโซ่คล้องนี่ครับนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู นี่ครับเราเอาหูโซ่มา ขอลากนะผมถ้าเป็น ขลุบย่ำฟางหรือขลุบย่ำนาของผมผมจะมีขอลากอย่างนี้ให้ทุกอันนะถ้าใครไม่มีก็ไปทำเองได้นะโดยให้มันมี แรงยึดให้ได้แข็งแรงก็แล้วกัน ลักษณะของอุปกรณ์ทำนาชุดเหล็กรูปเทือกหลังจากเราย่ำนาเสร็จเราจะรูปด้วยอุปกรณ์ทำนาชุดเหล็กรูปเทือกชุดนี้นะ เวลารูปเนี่ยเราไม่ต้องย่ำคือเราจะยก นะเราจะยก ขลุบย่ำฟางเราขึ้นนะแล้วก็ลากอย่างเดียวนะ หลักการก็คือขณะที่ลากเนี่ย ให้ครีบหน้าเนี่ยทำมุมกับ 40-45 องศากับพื้นดินและครีบหลังเนี่ยขนานกับพื้นนี่หลักการของการทำงาน เพราะนั้นไออุปกรณ์ทำนาชุดเหล็กรูปเทือกของผมชุดนี้ มันสามารถเอาไปใช้ก็ได้ทั้งนั่งขับและเดินตามอันนี้คือนั่งขับนะ ถ้าเดินตามผมจะมีที่เหยียบให้นะอันนี้ที่เหยียบนะ เราคล้องพอดีนะ แล้วก็ทดโซ่เอาตามความยาวของแขน รถไถนะ สามารถ ผมตัดโซ่ไว้เนี่ย2 เมตร 30อ่ะนะข้างละ2 เมตร 30อ่ะ ก็ยาวพอนะยาวพอก็ ลองเนี่ยเอาไปใช้ในการเดินตามก็คือเราจะยืนบนนี้นะในนี่คือไปใช้เดินตามเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ทำนาชุดเหล็กรูปเทือกของผมชุดนี้ มี แป๊บเล็กกับแป๊บใหญ่ มีสั้นกับยาว นะ ผมทำอยู่สี่ขนาด แต่มี2ราคานะก็ถ้าเป็น ขนาด4เมตรเนี่ย แป๊บเล็กกับแป๊บใหญ่ราคาเดียวกันคือ 4,500 ถ้าขนาด6เมตรนะ6เมตรคือ เหล็กเส้นหนึ่งอะเต็มเลย นะ แป๊บเล็กกับแป๊บใหญ่ราคาเดียวกันก็คือ4ขนาด2ราคาคือ 5,500 4,500 กับ 5,500 เลือกใช้ตามความเหมาะสมก็แล้วกันว่าเราชอบขนาดไหน ในการใช้งานครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมนะครับกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆแล้วยังเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสวัสดีครับ